สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการคูณ การคูณในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการคูณตัวเลข3หลักกับคูณตัวเลข3หลักด้วยกัน เราไปดูวิธีการคูณกันเลยนะคะ
มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่าง 456 คูณด้วย 123 นะคะ มาดูวิธีทำ นักเรียนก็เอา 456 นะคะ มาใส่ในแต่ละช่องนะคะ เสร็จแล้วเครื่องหมายคูณด้วย 123 ก็เอา 123 มาเขียน แต่ก่อนที่นักเรียนจะเขียนเนี่ย ครั้งนี้คุณครูขอให้นักเรียนนะคะ ใช้สีเนาะ ก็คือใช้ตัวคูณเนี่ย นะคะ ตัวคูณเนาะ ให้แต่ละหลักเนี่ย เป็นสีหนึ่ง แต่ละสีอะนะคะ อย่างเช่น 3 เนี่ยอยู่ในหลักหน่วย นักเรียนก็เอาสีหนึ่ง หลัก10ก็เอาอีกสีหนึ่ง และหลักร้อยก็เอาอีกสีหนึ่ง ให้นักเรียนใช้สีเขียนเลยนะคะ เพื่อความไม่สับสนเนาะ เรามาดูกันนะคะ ขั้นแรกเราก็จะเอาเลข3ไปคูณกับ6 คูณกับ5 คูณกับ4ก่อน นั่นก็คือบรรทัดนี้ก็จะเกิดจาก3คูณด้วย 456 นั่นเอง ครูขอใช้ด้วยสีชมพูนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าบรรทัดเนี้ยครูก็จะใช้สีชมพู ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่า ในหลักเนี้ย หลักหน่วยเนี้ยคือเลข3 มันเป็นสีชมพู ครูก็เริ่มให้ตรงกับสีชมพูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ สีชมพูนะคะ ก็เริ่มเลย เอา3ไปคูณกับ6 3 6 18 ใส่8 แล้วทด 1 ต่อไป 3 คูณ 5 ได้ 15 ทด 1 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 ต่อไปนะคะ 3 คูณ 4 ได้ 12 ทด 1 เป็น 13 แบบนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมเอ่ย ว่าคุณครูใช้สีชมพู ซึ่งเราก็จะเห็นได้เลยว่าบรรทัดเนี้ยสีชมพูเกิดจากเลข3ไปคูณกับ 456 นั่นเอง โอเคไหม ต่อไปบรรทัดที่2 เลข2ครูใช้ด้วยสีฟ้า เพราะฉะนั้นสีฟ้าของครูเนี่ยบรรทัดเนี้ยก็จะเป็นสีฟ้า ตัวเลขก็จะเป็นสีฟ้าหมดเลย นะคะ ซึ่งบรรทัดนี้เนี่ยเกิดจาก 20 คูณด้วย 456 เพราะ 2 ในตัวเนี้ย มันอยู่ในหลัก10 เพราะนั้นมีค่าเท่ากับ 20 นั่นก็คือการเอา 20 ไปคูณกับ 456 นั่นเอง นะคะ ก่อนอื่นที่ครั้งก่อนเนี่ยครูสอนไว้ว่าให้นักเรียนเติม0ด้านท้ายไว้1ตัวก่อนใช่ไหม แต่นักเรียนส่วนใหญ่ลืมนะคะ บางคนเนี่ยลืมเติม0 เพราะนั้นคำตอบคิดออกมามันก็เลยผิด ดังนั้นนะคะ ครูมีวิธีการใหม่ก็คือให้นักเรียนเนี่ยใช้สี เนาะ อย่างเช่นครูข้อนี้ครูใช้สีฟ้า ไอ้ตัว 20 เนี่ยนะคะ ใช้สีฟ้า เพราะนั้นในบรรทัดนี้ก็จะเป็นสีฟ้าหมดเลย และ2เนี่ยมันอยู่ในหลัก10ใช่ไหมครูก็จะเริ่มให้มันตรงกับหลักของมันเลย โอเคนะลองมาดูกันนะคะ อันนี้ต้องใช้สีฟ้า ดังนั้นเริ่มจาก2เลยนะคะ 2 ไปคูณกับ 6 ได้ 12 ใส่ 2 แล้วทด 1 ทดตรงตัวนะคะ ต่อไปเอา 2 ไปคูณ 5 ได้ 10 ทด 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ต่อไปเอา 2 ไปคูณ 4 ได้ 8 ทด 1 เป็น 9 แบบนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นไหมว่าคุณครูเนี่ยดูนะ คุณครูเนี่ยเริ่มจาก 2 ตัวนี้ใช่ไหมคะ 2 ตัวคูณตัวนี้ใช่ไหมคะ เมื่อครูคูณตัวแรกครูก็เอามาใส่ให้มันตรงกับเลข 2 ตัวนี้เลย เห็นไหมเอ่ย นะคะ ดังนั้น ครูก็จะไม่กลัวว่านักเรียนจะลืมเติม0หรืออย่างใดนะคะ ใครจะเว้นว่างไว้ก็ได้ หรือใครจะเติม0ไว้ก็ได้ก็ไม่ผิดนะคะต่อไปตัวสุดท้ายที่เราจะเอาไปคูณก็คือเลข 1 เลข 1 ในที่นี้อยู่ในหลักร้อย เพราะฉะนั้นนั่นก็คือ 100 คูณด้วย 456 นั่นเอง เพราะฉะนั้นบรรทัดที่จะเกิดในบรรทัดที่ 3 ตรงนี้นะคะ บรรทัดที่ 3 ของการคูณนี้ ก็คือการเอา 100 ไปคูณกับ 456 นั่นเองนะคะ ครูขอใช้ด้วยสีม่วง แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าใจเพิ่มขึ้นมาอีกว่า 1 อยู่ในหลักร้อย เพราะนั้นครูก็จะใส่ตัวเลขตัวแรกที่คูณในหลักตรงนี้เลย ที่ครูชี้ในจุดสีแดงนี้เลย ให้ตรงกับเลข 1 นี้เลยไปดูกันนะคะสีม่วงนะคะเอา 1 ไปคูณกับ 6 นะคะ 1 คูณ 6 ได้ 6 1 คูณ 5 ได้ 5 และ 1 คูณ 4 ได้ 4 เห็นไหมคะนักเรียน เมื่อนักเรียนใส่ปุ๊บเนี่ย ตัวด้านหลังที่ว่างไว้ 2 ตัวนี้หมายความว่านักเรียนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ขอให้นักเรียนรู้ว่ามันคือเลข 0 นั่นเองนะคะ แบบนี้ เพราะนั้นครูก็จะเน้นย้ำว่าให้นักเรียนลองเปลี่ยนวิธีการคูณดู โดยใช้ตัวคูณเนี่ยในแต่ละหลักเป็นแต่ละสีเลยนะคะ จะเอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนเนาะถ้าได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็เอามาบวกกันเลยในที่นี้เมื่อทำการบวกครูขอใช้สีเขียวนะคะ8 บวก 0 บวก 0 ได้ 8 6 บวก 2 ได้ 8 3 บวก 1 บวก 6 ได้ 10 ใส่ 0 แล้วทด 1 นะคะ 1บวก9บวก5บวก1ได้ 16 ใส่ 6 แล้วทด 1 4 ทด 1 เป็น 5 เพราะนั้นในคำตอบข้อนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนั่นก็คือ 56,088 นั่นเอง แล้วนักเรียนก็ไปเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ตอบเป็นตัวเลขไทย เนาะ แบบนี้ แรกๆนักเรียนอาจจะ งงนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้านักเรียนลองใช้สี ในแต่ละหลักเข้ามาช่วยเนี่ย ครูว่านักเรียนเนี่ยก็จะทำถูกมากยิ่งขึ้น เนาะ เพราะครูจะไม่ห่วงและกับการใส่ศูนย์ ครูจะบอกว่า สีฟ้า สีชมพูอยู่ตรงนี้ คูณหลักแรกก็ใส่ให้ตรงกับสีชมพูตัวที่เป็นตัวคูณเลยนะ สีฟ้าอยู่ตรงนี้ อยู่ในจุดสีแดงตรงนี้ ก็ให้ใส่สีฟ้าตัวที่คูณตัวแรกตรงนี้เลย สีม่วงอยู่ตรงนี้ก็ใส่ตัวที่คูณตัวแรกตรงนี้เลย ส่วนตัวข้างหลังเว้นว่างไว้นั่นก็คือเลข0นั่นเอง นะคะ แบบนี้ ต่อไปเราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ แล้วคุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำดู โอเคเนาะ ถัดไป เป็นตัวอย่างที่2 ในตัวอย่างข้อนี้นะคะ 217 คูณด้วย 640 ในที่นี้ครูขอใช้ตัวตั้งเป็นตัวมากนะคะ ก็คือ 640 นั่นเอง ก็ตั้งเลยค่ะ 640 คูณด้วย 217 นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการคูณเขาก็จะเอาตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเอา 640 คูณด้วย 217 นักเรียนแอบสังเกตเห็นไหมว่า 217 ของคุณครูในแต่ละหลักเนี่ยครูใช้สีที่มันต่างกันอีกแล้ว ดังนั้นมันก็จะเป็นการง่ายมากขึ้นถ้านักเรียนเข้าใจที่ครูอธิบายข้อเมื่อ ตะกี้นะคะเรามาดูกัน ใน หลักแรกเป็นสีชมพู ครูก็จะใช้สีชมพู นั่นก็คือการเอา 7 ไปคูณกับ 640 นั่นเองนะคะ บรรทัดแรกก็จะเกิดจาก 7 คูณด้วย 640 เรามาเริ่มคูณกันเลยนะคะ 7 คูณ 0 ได้ 0 7 คูณ 4 ได้ 28 ใส่ 8 แล้วทด 2 7 คูณ 6 ได้ 42 7 6 42 ทด 2 เป็น 44 เก่งมากนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักถัดไปครูใช้สีฟ้านั่นก็คือเลข 1 1 ในที่นี้อยู่ในหลัก 10 เพราะนั้นถ้านักเรียนคิดตัวแรกก็ให้นักเรียนเอามาตรงนี้เลย นะคะ ให้มันตรงกับเลข 1 เลยนะคะเราไปคิดเลยนะคะ ใช้สีฟ้านะ เพราะนั้น1คูณ0ได้ 0 นะคะ4 1คูณ4ได้ 4 และ1คูณ6ได้ 6นักเรียนเห็นไหม 0 ตัวนี้ครูไม่ได้เติมนะ ครูไม่ได้เติมที่คุณครูบอกว่าให้เติม 0 ก่อนเสมอไม่ใช่นะ 0 ตัวนี้เกิดจาก1คูณ0ได้ 0 นะคะ อย่าสับสนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นไหม ตัวที่ว่างตรงนี้คือเลขอะไรเอ่ย เลข 0 นะคะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะ เวลาที่นักเรียนคูณในหลักนี้ หลักนี้คือหลัก 10 1เนี่ยอยู่ในหลัก 10 ครูใช้สีฟ้า เพราะฉะนั้นการคูณ เราก็จะไปเริ่มจาก 1 ไปคูณกับ 0 1คูณ4 1คูณ6 ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราเริ่มให้ตรงหลักเลย 1 อยู่ในหลัก 10 เราใส่ตัวแรกเลยค่ะ คูณแล้วได้เท่าไหร่ก็ใส่เลย แบบนี้ ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็นเลข 0 นั่นเอง ช่องว่างก็เป็นเลข 0 เหมือนเดิมนะคะ ถัดไปนะคะ ตัวสุดท้าย เลข 2 2 ในที่นี้อยู่ในหลักร้อย เพราะนั้นในบรรทัดนี้ก็จะเกิดจากการเอา 200 ไปคูณกับ 640 นั่นเอง แต่นักเรียนไม่ต้องไปคำนึงถึง 0 ด้านหลัง นักเรียนมาคำนึงเลยค่ะ ว่า 2 มันอยู่ในหลักร้อย นักเรียนคิดตัวแรกก็ให้นักเรียนใส่ให้ตรงกับ 2 ตัวนี้เลย โอเคนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สีม่วง เริ่มจากการเอา 2 ไปคูณกับ 0 2คูณ0ได้ 0 2คูณ4ได้ 8 2คูณ6ได้ 12 แบบนี้นะคะ ส่วนตัวด้านหลังเป็นไงคะ ช่องว่าง 2 ช่องนี้ก็คือเป็นยังไงเอ่ย เป็นเลข 0 นั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย ว่ามันก็จะง่ายขึ้นโดยนักเรียนไม่ต้องไปนั่งคำนึงเลยว่าจะต้องเติม 0 บรรทัดนี้เติม 0 1 ตัวนะ อีกบรรทัดเติม 0 2 ตัวนะ แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนใช้สีเข้ามาช่วย มันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ต่อไปบรรทัดสุดท้ายเป็นยังไงเอ่ย เอาไปบวกกันทั้ง 3 บรรทัดเลยนะคะ เริ่มเอา 0 บวก 0 ได้ 0 8 บวก 0 บวก 0 ได้ 8 4 บวก 4 บวก 0 ได้ 8 6 บวก 4 บวก 8 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 2 ทด 1 เป็น 3 และข้างหน้าก็คือเลข 1 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 38,880นั่นเองเอาไปตอบเป็นตัวเลขไทย เห็นไหมคะ ว่ามันง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ สำหรับงานวันนี้ฟังให้ดีนะ งานวันนี้ของนักเรียนเนี่ยอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 51 ทำเฉพาะแสดงวิธีทำและตอบเท่านั้นนะคะ วิธีการทำอย่างไร วันนี้ครูสอนในวิธีใหม่คือการใช้สีเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปทำคล้ายๆกับตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้เลยนะคะ ก็คือการใช้สีเข้ามาช่วยกับตัวคูณนะคะ กำหนดไปเลยค่ะ ตัวคูณมี3หลักใช้3สีเลย อนุญาตให้เอาสีมาเขียนได้เลยนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูอธิบายนะคะ